ผมวันนี้เราก็อยู่กันที่โคครับผมโครอสหนึ่งหนึ่ง Fire Arena ของวันจันทร์ที่สิบนะครับผมเดือนหก สองพันห้าร้อยห้าสิบหกวันนี้เราจะไปจับตาผู้เล่นกันเลยดีกว่าครับ วู้ฮู้มากันแล้วครับผม กาแล็กซี่ครับผม กระต่ายสายยาเลเวลแปดสิบห้าครับผมวันนี้จะมาโชว์อะไร กับกิลรักกี้ครับ ไบสันที่เคยลงคลิปจับตาคนดังไปในคลิปที่แล้วครับผม ดูสิว่าเครดิตรายการจับตาคนดัง จะชนะกาแล็กซี่ได้หรือไม่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าวันนี้ เอาละครับพี่น้องเอาละครับผม สมาชิกจากรายการจับตาคนดังชนะ มาแล้วครับผมอีกคู่หนึ่งครับผมสำหรับ Fire Arena รอบที่สองสำหรับวันนี้เลยครับผม วันนี้เราจะให้แก้มือกันครับผม ฮะ เฮ็ดเค นี่มันแมว I love label นี่วะ ไอ้นี่มันตัวโหดเลยครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์มูเปียอย่างคุณดวงดี นามสกุลเขาก็คือ อย่าให้พูดนะครับผม คิลเลอร์ ข้าไม่เลือกหน้าครับผม เดี๋ยวไปดูฝีมือกันเลยดีกว่าว่าจะโหดขนาดไหน ดาราหน้าใหม่ จะไม่เหลือให้ผมให้คุณ เอาละครับผม ถึงคู่ที่มันน่าจะจับตามองกับคุณซาย้วยกับคุณสารกิจครับผม ในรอบนี้ก็เกือบจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะผม เป็นรอบชิงชนะเลิศก็ว่าได้ ซาย้วยว่าไงครับผมวันนี้ซาย้วย เป็นหน้าเป็นตาให้กับคิว Dark Shade ครับผม Dark Shade ในวันนี้นั่นเอง Dark Shade แล้วก็ตามตำรับตำราครับผม โอ้โห ไม่ขวิดสิ้นครับผมไม่สิ้นครับ ตอนนี้ครับผมคุณซารกิจ หรือคุณเมรี่นั่นเองลองกิวจาก รักกี้ ไม่สามารถทำอะไรได้ครับในตอนนี้ คุณซาโยแห่งกิลดาร์กเชดว่าไง โอ้โห น่าเห็นใจหน่อยครับผมแกนคอร์สไม่โดนครับผม มี step ในการหลบที่ดีมากครับผมในวันนี้ เอาอีกรอบนึง โอ้โหเปิดโล่ทันครับพี่น้อง เอาละครับผมเสร็จแล้วครับผมเสร็จไหมโอ้โหยังครับผมถ้าขวิดมันไม่ขึ้นครับไม่นั้นไม่เหลือแล้วครับผมสำหรับคุณซายโยแห่งกิลดาร์กเชดนะครับวันนี้ เอาละครับถ้าไม่ตายอ่ะยังยังโอ้โหแม่งหลบได้เว้ย ซายโยหลบได้เว้ย เออ สำหรับผู้ชนะในวันนี้คือคุณซารกิจแห่งกิลรักกี้ครับผม คู่ต่อไปเฮ้ย เดวิลไดลินมาด้วยเหรอวันนี้ เจอกับ โหนี่ทำไมกิลอันเลิฟเลเบลมากันเยอะจัง กับกิลลีตั๋วครับผม เดวิลไดลินมาอยู่กิลลีตั๋วตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือตะดิลูชันนั่นเอง คุณตาว่าไงวันนี้ ฮะ ตาล้มทำไม เอาละครับผม ตะเดวิลไดลิน นานๆจะได้ปรากฏตัวนะครับผมในช่วงของโครอสหนึ่งหนึ่งคุณตะ คุณตะเขาว่าไงควิด ไม่ควิดครับผมไม่ควิด เล่นมีสเต็ปหน่อยครับคุณตะ ดาราดังของเซิร์ฟเวอร์มูเปียของเรานั่นเอง เอาแล้วครับผมคุณตาว่าไงคุณตาว่าไงคุณตาว่าไงเอาคุณตาว่าไง เอาละครับผม วันนี้เราจะไปดูอีกรอบเลยครับผมให้เขาแก้มือกันบ้างเดี๋ยวคุณกรณ์ไข่สันจะว่าไม่ให้แก้มืออะไรกันเลยอะ ตาดิวิชั่นวันนี้จัดเต็มครับผมจากกิวใหม่ของเขาครับผม รียูไนเต็ด หรืออีกฉายาหนึ่งก็คือลีตั๋ว ครับผมมีคนบอกมาว่าลีตั๋วครับผมก็จัดให้โอ้โหตายไปแล้ว